กราบสบายดีและสวัสดีเบิร์ดสุขุทุกคนบ่ว่าพี่น้องทางลาวและพี่น้องทางไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะสาวบัวก็กราบสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวบัวก็ได้อามาหาน้องสายใหม่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้มาแวะดินน้ำน้องคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะกับมื้อนี้สาวบัวก็ได้ซื้อนมหรือว่าลูกชิ้นหรือว่าไส้กรอกนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องมาให้ทางน้องสายไหมพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สาวบัวก็ได้ผ่าน มาเห็นนี่พอดีพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็เลยมาแวะเยี่ยมดินน้ำนองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็ไปหาทั้งอาน้องชายใหม่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือชีอยู่เพื่อนอยู่พ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมน้ำชาวบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องกับชาวบัวก็มาหาน้องชายใหม่อีกแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะ
เฮ้น้อง สบายด
สีบายดีเนาะอ่าไรรถงามนี่เนาะมาบัดนี้รถไฟซื้อให้น้องชายใหม่
เด็ดแบบเอง
บอกเอบ่
โดย
โอ้ยมื้อนี้ก็เอื้อยก็ซื้อนมแล้วก็ไส้กรอกหรือว่าลูกชิ้นเนาะให้น้องใส่ใหม่ไป
ไปใช้
มือเฮือนบ่ได้ปะ
ถ่ายอยู่นี่ก็ได้มันโหน
ห่อนบ่อยู่เฮือนห่อนบ่ให้พอพอเจ้าไปใช้ฉันน้องละ
พอฮันนี้
ไปใช้นะไปเฮ็ดเวียกบ่
พอฮัน โดย
เฮ็ดเวียกให้มื้อนี้บ่ได้ไปลกหญ้าบ่
บอบริไป
ฮอนเดดเนาะ
โดยพูดรถเขาเห็นกองเขาพูดรถที่เขามักใหญ่
อื ม มักบ่มักบ่สีนี่
มัก
มักเนาะบ่าวเอซื้อมาให้แต่หึงเลยบ่
โดย
โดย <laughs>
แต่คืองามแท้
งามบ่
งาม
บ่แม่นย่องอย่าชื่อจักหรอก
ว่าอะไรอ่ะ
เงินเงินไผเอาให้นะ
จ่ายเงินเจ้า
เอาให้ค่ายังอะนะคิดดีๆนั่นล่ะ
ค่ะค่ะค่ะทง
ค่าถุงยังอะนะอาจับ
นี่ค่ะนี่
อื
อ่ะ
มอย่าดอกอย่าดอกไป
สองพันสองพัน
เก็บไว้ดีๆ อืมจากบ่งเงินน่ะใบยังฮะ
ไปแสน
หื แม่นบ่ใบเชนน่ะ
ไปขี่
มันคือมีใบสีเขียวนำบ่หื
ใส่
นี่แหละ
อันนี้สีเขียว
แม่นเงินใบยังใบนี่จักอยู่บ่
ไปแสน
หื เบิ่งมันเหียเด้อไว้
แม่
เอาไว้ให้พอเด้อไว้ให้พอถือเด้อ
ตัวนี้ ตัวนี้เงินไปเนี่ย
ใบเช้าพัน
ตัวนี้เด้
ใบสิบพันน้องชายใหม่บ่ฮู้บ่
ฮู้
ฮู้ฮู้คือถามซะ
ฮู้แต่ห้ามบ่อยากบอกเจ้า
แม่นจะบ่
แม่น
อืม
ดีใจ
ดีใจบ่ไม่ชื่อบัดกินบัดโรงเรียนเด้อน้องชายใหม่ใกล้สิโรงเรียนน่ะบ่
เด้อ แม่น่าสิขาน้องเฮียนเด้
มื้อไหลฮะ
มื้อนี้แล้ว
เฮ้ยมื้อนี้ใช่นะ
ชาที่นี่เฮียอันนี้ให้เจ้าก่อน
อืมมาสิคิดเองไป
ไป
เฮือนเฮา
เพื่อนเจ้าสบอนน่ะ
โอ้หิวเฮือนน้องชายใหม่อยู่น้ำน้องชายใหม่แล้วบัด
<laughs> ใส่เกือบก่อน อะไรเกือบมันก็
มักชุดใจบ่นี่
โดย
ได้รถสองคันเลย
โดย ไป
อืม
กลับบ้าน
กลับบ้านเนาะ
โดย นั่นนี่
เอาคือไปทั้งนั้นนะ
เอ้ามันเกี่ยวกันเลย
หมุนป้าหมุนรอนแน่นี่
มันบ่มีป่าเอิกนะ
เอาน้องชายไหมพา
อาซีดูนี่ฮะซีซื้อหมากอันนี้
เอายังนะ
นี่เอาหมากหมากพักชัย
บ่เอาบ่เอา
หมากพักชัยเอาไปต้ม เอาไปต้ม
คมบ่เอาได้ปะฮ้อนแดดฮ้อนแดด
ผม ก็ไหนจากเอานะ
จะน้อยจังเอาฮ้อนแดด
นี่เอาอันนี้มากันนี่เห็นไหม
เดี๋ยวพอน้องชายไหมมาให้เด้นี่
นี่เอามาหมากนี่ บอเอาไปยานะ ยาฮักมีแหละ
มียากินนะบ่
มีแหละ
อืม น้องขี่รถให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
เด้อสบายดี สบายดีเด้ออีนาง จะเบิ่งหยังเอื้อ
มักอยู่บ่
ความมัก
นุ่มได้มักอยู่บ่
นุ่มมัก
มักอยู่บ่ สีเขียวบ่มักบ่
มัก หาตรงนี้เอื้อย
อืมไม่พอกินแน่เด้อ
เลย
เก็บไว้เด้อเงินเจ้าเด้อ ร้อยเอื้อยเอาไปซื้อกินนมเปรี้ยวอีกแล้ว แซ่บบ่
มัน
ฮะ แมวก็อยาก แซ่บบ่
กินบ่
บ่มีน้ำจิ้มนี่เนาะ
เจ้าบ่ชื่อมา
เพิ่นบอกเอาให้เนาะ ยัน
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ จักว่าว่าเฮาขอเฮาขอในน้ำจิ้มมันจะมาให้น้องสมัยก็ว่าอันนี้แล้วก็ลาก็ให้
ยันว่าน้องใช้ไหมกินบ่ได้ยันว่าน้องใช้ไหมเผ็ด
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่กินเผ็ดไล่อยู่บ่
กินได้
อืม
เทื่อหน้าสิมาให้ชื่อให้เด้ออีนางเด้อ
โอ้ย เอาไว้ให้พ่อกินแน่เด้อแพงอยู่บ่พอนะ
โดย แพง
มื้อนี้น้องใช้ไหมกินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับแกงไหม
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้อีกแล้ว
แมน
ไผเฮ็ดพอบ่
พอแมนพอ
พ่อคือแกงแต่หน่อไม้ให้น้องใช้ไหมกินแท้
พอเฮาอยาก
ปูปลาบ่มีบ่นาง
บ่บ่มีพอบ่มีเงิน
บ่มี
บ่มีเงินซื้อก็เลยอันกินแกง
บ่ได้ใช้เวทบ่
บ่มีเงิน บ่
บ่ได้เฮ็ด พ่อน้องสายไหมบ่ได้เฮ็ดต้อนบ่
เฮ็ดนั่งนั่งนี่ไหมให้ช่วยค่ะเบิ่งอยู่
<laughs> ไปน้องสายไหมยับไปพูดอีกค่ะ อืมเนาะ เอ้าแป้งบ่กินบ่
ฮะ
ปอกแป้งออกบ่กิน
อันฮะ
โดย
ไม่อยากอยากจะลูกคิด
อยากแต่ลูกชิ้นบ่ กินเบิดอยู่บ่
กินแบบ
เบิดเนาะเช้าได้เห่านะ
ยัง
รับเบิดอ่ะบ่
ยัง
อืม
คุกกัน
เบิ่งไม้แทงปากเด้อ
ชุกละ
ชุกแล้วทอด
จะทอดค่ะ
ทอดเบิ่งอยู่พุ่นแล้ว น้ำน้ำแม่ค้าพุ่นแล้ว
ชื่อ จะชื่อหาดไผ่
อืม
จะชื่อหาดไผ่
โมโหห่านไผแล้วมาอยู่แคมทางเห็น
ท่านคน
มักอยู่ว่าแบบนี้ฮะ
แม็ก
มักเนาะมักแต่กินได้หลายเด้อ
เลย
จังอ้วนเนาะมักบ่อ้วนนะ
ฮัก
มัก
เนี่ย
เบิ่งไม้แทงปากเด้อมื้อนี้มีไผแน่มาหาน้องสายไหม
บาแอ
บ่าวเอบ่าวเอมาแล้วบ่
โดย
อืมมาแต่เช้าผู้บ่
โดยแล้วชื่อถึงมาหาย
ชื่อรถถีบ
โดย
บ่แม่นชื่อแต่ดุนนะบ่รถถีบ
ชื่อโดนแหละ
ดุนนะบ่
แมน
กินบ่นมนี่เจ้ามักสีนี่บ่เมื่อก่อนนั่นกะชื่อสีเขียวมาบ่กะน้องชายมาอยากกินสีนี่เนาะ
บ่แม่นถ้าบ่มักตัวนี้
บ่มักบ่
มัก
มักแบบไรสะ
ถ้ามักขนมบุ
มักขนมนี่บ่ได้ชื่อขนมมากินลูกชิ้นไปก่อนเนาะลูกชิ้นก็บ่มีน้ำจิ้ม
แซ่บแบบนี้น้ำก็บ่มีเฮ็ด
อยากกินน้ำบ่
ขึ้นไปกินน้ำกันเด้อ
โดยโดย
แมวแมวบ่
แพงแพง
แพงไง
แพงไว้ให้แมวได้หนู <laughs> จ้องไผซื้อให้นี่
ฉันจ้องแม่บุญ
หืม
นี่ฉันจ้องเฮา
ชื่อตอนไหนน้องละไว้กั้งเข้าโรงเรียนบ่
เลย แม่นบ่าวแอชื่อมาให้
บ่าวเอ
อุ้ยหากินเบิดทำนี่กะ
อืมกิน กินในลาย
ให้แมวกินบ่นี่
อืมเจ้าบ่กินก็ให้แมวกิน แมวอยากกินอยู่
แมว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 อ่ะให้แมวอ่ะแซ่บ
แซ่บบ่อืม
อันนี้แซ่บ
แซ่บก็ว่ากัดกินกับลูกชิ้นแซ่บเจ้าเลยไปโปะออก
แมน
กินแต่ทางใน
เป็นหยัง
<laughs> กินพร้อมกันแล้วมันจึงแซ่บขาดแต่ลูกขาดแต่น้ำจิ้มเนาะน้องใช่ไหม
เด้อ
เศร้าแล้วบ่อมข้าว
อมเช่าล่ะ
เศร้าแหละเนาะ เป็นหยังเจ้าบ่มัดผมนะ
เบื่อมากค่ะทำ
คันบ่ยังบ่เบิดบ่
แมน
พอเจ้าก็หาให้อยู่บ่น้องดะ
บ่
พอบ่หาบ่ พอบ่มีเวลาบ่
โดย พอบ่มีเวลา บ่บ่ จะปฏิบัติ
มื้อนี้เจ้าไปนาแล้วบ่
แมน ประมาณ
ไปเจาะเบิ่งนาบ่งะ ต้นข้าวเจ้างามบ่
แมน ต้นเขางาม
งามเลยเนาะ
งามล่ะ แทบ
แซ่บก็กินกินได้หลาย
ถ้ากินไปได้นี่
กินเบิดโลด
เอออันนี้ค่ะจงเมียนให้เอื้อยฮะนะ
โดยโดย
จงเมียนให้เอื้อยเพิ่งอันฮะเบิ่งอันตัวหน่อยก่อน ยันเพิ่นให้จงเมียนให้เอื้อย
กินได้หลาย จึงได้อ้วนมักบ่อ้วน
มา
มักเนาะ กินบ่นมนี่
กิน ไม่อยาก แม่ก็อยาก
อืมแมวก็อยาก อยากคือน้องสายไหมนี่
แถม เจ้าแน่เบิ่งปากหาเนาะ
เอออยากน้ำน้องสายไหม
กินตีน่ะ
<laughs> ยันน้องสายไหมบ่อิ่ม
เอ็มเจ้าเงี้ย เบิ่งมาหนังนี่แต่ก็หนังไม่สวยค่ะเบิ่งอยู่
นั่งดีๆน้องละ
ให้เกีย แค่
มื้อใดเจ้าสิโรงเรียน
มื้อนี้อ่ะ
มื้อนี้บ่ นี่เจ้าเลิกขึ้นมาแล้วบ่
อะไรแม่จะกินน้ำเฮา
แซ่บแซ่บอยู่บ่แป้งนี่
แซ่บ มันไม่ได้แม่นแป้ง ใจ
อิหยังจ้ะ
ใจมัน แซ่บ ถ้าหมักแบบนี้
มักแบบนี้บ่
เลย
อืม
ให้หมักคือหาหาแล้ว
เอาอีกบ่
ดู อืมแต่แล้ว
แต่นมนี่บ่กินบ่นมนี่ บ่กินนะเอื้อยเอามือเด้อ
กิน
บ่กินบ่
โดย
อืมบ่มักนมบ่ ใหญ่เลยเนาะ
แม่
นี่แมวก็อยากเนาะ แมวไผนี่น้องชายไหม
แมวหน่อย
บ่แม่นแมวเจ้าบ่
บ่แม่นค่ะบ่มีแมว
น้องชายไหมบ่ได้เลี้ยงบ่
เลย
อืม เอื้อยบ่ได้มาคิดฮอดเอื้อยอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอดเนาะ อยากให้เอื้อยมาอีกอยู่บ่ อืม
เอ้ย
สิกลับปะเลยได้อนี่
จับโลด
กลับแล้วบ่
เลย
บ่คิดฮอดบ่
คิดฮอด
นี่คิดฮอดคือให้กลับซะ
เอ้าแม่จะกินน้ำเฮา
แมวอยากเนาะ
แม่ก็อยากกับพ่อละ
อืม อืม แมวกับเจ้าของบ่ได้เกลือเนาะ
โดย
ห้องนี่ได้ยังกินแรงนี่น้องใช่ไหม
ยังบ่ได้กิน
บ่มีหยังบ่
โดย
แซ่บบ่บัดนี้พวมหันโปกออกเนาะมันได้กินมันมักแซ่บชะอยู่บ่หัวนี่ฮะ
ยัง
ยังบ่ได้ชะบ่
หอบางแหล่ฉันจะบ่เชื่อ
โอ้ยยันติดเฮา <laughs> ให้พ่อเจ้าหาให้เรื่อยๆเด้อน้องหล่าเด้อผมจังเฮาจังบ่ค่อยมีเด้ออืมเบิ่งดูไผตัดผมมาให้นี่
พอฮะ
พอบ่พอเจ้าคือช่างตัดเป็นแท้
พอให้พอให้กลับเป็นพอให้ก็ใช่
อืม
พอให้ใหญ่กว่าเฮาอีก
แม่นใช่บ่
แม่นตั้งกระสังทำเรื่อยๆ
หืม
จะกระสังจะกระสังทำเรื่อยๆจ้ะ
หืมถามน้ำคนเว้าเก่ง
แค่กินอ่างคนก็น้ำ
อ่ะกินน้ำอิ่มน้ำได้เนาะกินแต่น้ำน้องใช่ไหม
น้ำ เออเออ
เออตกเลยเบิ่งไม้แทงปากเลยน้องละ
ทำไมล่ะทำไมทำไมดูทำไม
เบิ่งเบิ่งเห็นไม้แทงเนาะไม้แดงครับไม่ได้พอเจ้าไปเฮ็ดเวียกเจ้าอยู่กับไผน้องละ
อยู่คนเดียว
อยู่ผู้เดียวเจ้าบ่ย้านบ่
บ่อยากอยู่กับเอื้อยพึ่งหันเด้
เอ้าบัดทางเอื้อยไปนาเด้จ้ะบ่ย้านบ่คนมาจับ
ผัดเอื้อยเป็นผัดเอื้อยเป็นหน้าฮักกับไปหลินน้ำเอื้อยผู้นั่นแหละอันหลินแถวน้องผู้ละ
อืม คนยารักหรือบ่เข้าเจ้า
ลางลางบ่ละ
คือเห็นใส่ประตูแล้ว
ฮัลฮัลหลอกเลยเด้
ดอกแล้วบ่
โดย
บ่ต้องย้านนะบัดเนาะไผเฮ็ดให้อะ
โดย พอให้พอเห็ดเอง
เฮ็ดเองบ่
พอบอกจะซื้อกำลังซื้อมา
เก่งแท้พอสายไหม
อยากได้เฮือนยาบะ
หืม
อยากได้เฮือนยาบะ
อยากได้เห็นแหล้วบ่มีไผเฮ็ดให้
เจ้ากระเฮือนเจ้าเฮือนจะอยู่ไหน
อยู่พู้นแหล้วไกลๆอยู่เอื้อยสิกลับปะเลยเด้อบัดนี้เด้อเอื้อยมาแวะดินมาเยี่ยมเด้อ
เดี๋ยวแต่เชียร์น่ะจะมาหาใหม่เด้อ
คิดฮอดบ่กลับปะก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมาหอมแก้มหน่อย ห้าห้องกับ
หอมเฮ็ดหยังน่ะมีแต่เหือ
มีก็มี
บ่เค็มบ่
บ่บอกเค็ม
กลับปะก่อนเด้อ
โดย
มื้อหน้าสิมาดินน้ำใหม่เด้อ
โดยเจ้
เอ้ยกลับปะก่อนเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
มีไว้พ่อแม่พี่น้องแน่น้องล่ะ
บ๊ายบาย
น้องสายไม้ลาก่อนเด้อล่ะ
เราจะมายากกันเด้อไปหาใหญ่ก่อน
โดย กันนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องสายไม้ก็ไปหาเอื้อยพ่อแม่พี่น้องก็ ชาวบัวก็สิได้ขอตัวเนาะหรือว่าปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องก็มาแบะดินน้ำน้องเนาะ ก็ พอดีผ่านมาเห็นนี่พอดีพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็เลยแวะมาเยี่ยมยามน้อง ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวเนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆสาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี